อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยฤดูหนาวแสนอบอุ่น เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสภาพอากาศในฤดูหนาวนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันค่ะว่าสภาพอากาศในฤดูหนาวจะเป็นอย่างไร ไปดูกันค่ะ
ฤดูหนาวนะคะจะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ นี่ในฤดูหนาวนะคะก็จะมีช่วงระยะเวลาของฤดูนะคะ ไม่ได้จะมีฤดูหนาวไปทั้งตลอดทั้งปี อุณหภูมิของฤดูหนาวนะคะ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศานะคะ ในประเทศไทย หรือจะต่ำกว่านี้ก็ได้นะคะ เด็กๆลองดูสิคะ อุณหภูมิฝั่งไหนที่เป็นฤดูหนาวกันนะคะ สีแดงหรือว่าสีน้ำเงิน ใช่แล้วสีน้ำเงินนะคะ ฤดูหนาวนะคะ อากาศก็จะเย็นขึ้นนะคะ อุณหภูมิต่ำลงอากาศก็จะหนาวขึ้นนะคะ จนต้องใส่เสื้อแขนยาวผ้าพันคอหมวกถุงมือกันเลย และยังมีหมอกนะคะ ปกคลุมบริเวณพื้นผิว ยิ่งถ้าเป็นบริเวณที่มีภูเขา มีป่าไม้ มีต้นไม้เยอะๆนะคะ ก็จะทำให้มีหมอกมากขึ้น เพราะว่าอากาศจะชื้นนะคะ หรือบางพื้นที่นะคะ ก็จะมีแม่คะนิ้งนะคะ หรือว่าลูกเห็บนะคะ เกิดจากเวลาน้ำค้างนะคะ มีความเย็นมากนะคะ มีความเย็นเยอะๆ มีอุณหภูมิที่ต่ำลงนะคะ น้ำเหล่านั้นก็จะก่อตัวรวมตัวกันจนเป็นก้อนแข็งๆอย่างนี้นะคะ เรียกว่าแม่คะนิ้งนั่นเอง และในต่างประเทศนะคะ ก็จะมีหิมะแบบนี้เลย เพราะว่าอุณหภูมิของเขานะคะ ลดลงไปเยอะมากๆ บางพื้นที่นะคะ ติดลบไปเลย ทำให้อากาศหนาว ความหนาวความเย็นนะคะ ที่รวมตัวกันก่อตัวกัน ก็จะกลายเป็นเกล็ดหิมะแบบนี้นั่นเอง แต่ในประเทศไทยเราจะไม่มีนะคะ มีแค่ที่ต่างประเทศบางประเทศเท่านั้น
เด็กๆ คะ เด็กๆ ชอบอากาศหนาวกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย อ่า วันนี้เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของสภาพอากาศในฤดูหนาวกันไปแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนดูแลตัวเองให้ดีๆด้วย คุณครูเป็นห่วงนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ วัสสลาม